กลุ่มบริษัท The One Enterprise จำกัดมหาชนกวาดรางวัลจากงาน HOWE Award 2020 มาเพียบแบบไม่ค้านสายตา เริ่มจากละครสุดปังอย่างกระเช้าสีดาที่ทำให้กรีนอัษฎาพรคว้ารางวัล HOWE The Best Actress นักแสดงหญิงที่ได้รับความนิยมจากประชาชนมากที่สุด
อำรู้สึกผิดกับคุณจริงๆ
ต่อด้วยละครฟอร์มยักษ์วันทองก็เรตติ้งสูงและเป็นที่พูดถึง จนคว้ารางวัล HOWE The Best Drama Social Award ส่งผลให้ใหม่ดาวิกาได้รางวัล HOWE Diva Award รางวัลนักแสดงหญิงที่มีบุคลิกโดดเด่น
พวกเอ็งอย่ามาทะเลาะกันเพราะข้าเลย
และซีรีส์โรแมนติกอย่างนิทานพันดาวจาก GMMTV ก็คว้ารางวัล HOWE Hottest Series Award รางวัลซีรีส์สุดประทับใจทำให้คู่จิ้นเอิร์ธมิกได้รับรางวัล HOWE The Best Couple Award ไปครองอีกรางวัลค่ะ
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องอยู่ที่นี่อีก
กันโตโน่แกงส้มเข้าใจความรู้สึกของบูมและภูมิสองคนสุดท้ายที่ต้องโชว์ศักยภาพบนเวทีเพื่อให้ได้เป็น The Star Idol คนแรกของเมืองไทย พร้อมแนะนำเทคนิคในการคุมสติเพื่อให้โชว์ในวันอาทิตย์นี้ออกมาดีที่สุดค่ะ
เราเป็นสองคนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความตื่นเต้นกดดันแล้วก็คาดหวังเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนได้แบบเต็มที่ครับแล้วก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดไม่ต้องไปกดดันตัวเองมาก
ถ้ามันจะผิดพลาดเพราะว่ามันคือการเล่นสดอะแต่ผมคิดว่ามันคือเสน่ห์
ครับ
ของการโชว์ดังนั้นขอให้น้องๆมีใจที่สู้
ถ้าเราตื่นเต้นมากจนเกินไปเนี่ยเราจะควบคุมสติของเราได้น้อยลงฝากดูตรงนี้ด้วยแล้วกันก่อนขึ้นโชว์ควบคุมการตื่นเต้นของเราให้ดีแล้วกันครับผม